บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องบ้านยายจีนตาพอง พุ่นน่ะท้องฟ้าสวยงามขนาด พุ่นน่ะ แม่ลีพอไผ่กำลังดังไฟปิ้งไก่น้อย สิบบาท แซ่บแซ่บพุ่น บรรยากาศยามมื้อเช้าสวยสวย พาชมบรรยากาศเสียงนกเสียงกาฮ้อง บ้านยายจีน บ้านดินไส้อ่อนพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาในบ้านสวดสวดอยู่ พุ่นน่ะแม่นางกำลัง ดังไฟจี่ข้าวพี่น้อง ข้าวจี่ปั้นละสิบบาทมาเด้อไผสิมากินปั้นข้าวจี่แม่นางพ่อใหญ่เค ปิ้งไก่พ่อใหญ่ไผ่แม่ลีพุ่นตลาดน้อยหงอึงตึงอยู่พุ่นพี่น้อง มาเด้อผู้ใด อยากกินอาหารยามมื้อเช้าก็มี เพิ่นมาขายตลาดเช้ายายจีนก็สิเฮ็ดไปขายคือกันละมื้อขายมื้อบ่ขายมีหยังก็ขายสู่พี่น้องกินล่ะพี่น้อง